L'Oréal Paris พร้อมเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมผิวแลดูอ่อนเยาว์เหนือกาลเวลา ด้วย Revitalift Clinical Series ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวระดับคลินิกใหม่ล่าสุด พร้อมเหล่าคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยที่มาร่วมพิสูจน์พลังผิวยกกระชับ จนทายไม่ถูกว่าอายุเท่าไหร่ นำทีมโดย Spokesperson ชมพู่ อารยา เอฮาเกต พร้อมการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ในฐานะ New Face of L'Oréal Paris Revitalift เป็นตัวแทนของผู้นำหญิงหลายบทบาทที่สวยสง่าทรงพลัง และไม่ยอมให้อายุมากำหนดคุณค่าของผู้หญิง พร้อมทัพคนดังอาทิ เอมี่มรกต โยเกิร์ตณัฐชา ต่ายเพ็ญพัก ตั๊กมยุรา ปอนใจดีทีวี ป๋อมแปม ก๊อฟ ก๊อตจิ จากเทยเที่ยวไทย และบุญเปรมจาก GMMTV ที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัว เป็น Product Line ใหม่นะคะ ในไลน์ของ Revitalift นะคะ คือ Revitalift Clinical Series ค่ะ ก็คือ เป็นแบบว่าจึ้งเหมือนไปคลินิกอะไรประมาณนี้ ยินดีค่ะที่ ได้คุณแป้งนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว L'Oréal Paris ค่ะ สมมงมากรู้สึกเป็นเกียรติมาก ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้ได้ลองกันค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะซึ่งเราต้องอัปเดตค่ะ เวลามีอะไรใหม่ ๆ มาเราต้องอัปเดตค่ะ แล้วก็สามตัวนี้เขาตัวนี้นี่เขาก็จะมี สามส่วนประกอบหลักที่จึ้งมากๆนะคะ คือ Pro Retinol Retinol ก็ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วเนาะว่าคืออะไรแต่ว่า Pro Retinol อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง L'Oréal Paris เลยนะคะ แล้วก็มี Dipeptide ก็จะช่วยในส่วนของความหย่อนคล้อย ยกกระชับขึ้นแล้วก็มีวิตามิน CG ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากนะคะ ธรรมดาตรงนี้จะมีแต่ผู้สื่อข่าวกีฬาวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวสายความงามนะคะ ก็ต้องบอกว่าแป้งก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่วันนี้ถูกเลือกเป็น New Face of L'Oreal Paris นะคะ ใน category of Revitalift Clinical Grade นะคะ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแป้งประทับใจนะคะ แล้วก็ แป้งมองว่า L'Oreal เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะโดยเฉพาะตัว Revitalift เนี่ยเป็นตัวที่แป้งได้ทดลองใช้แล้วก็อย่างที่ทราบว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุ 60แป้งเกิดปี 2509 ก็พอได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยแป้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยโดยธรรมชาติแป้งรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากแล้วก็แป้งเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา 19 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มายืนตรงนี้แล้วเนี่ยก็ happy แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นเรื่องใหม่ๆ นะคะที่ก็ ใช้เวลาตัดสินใจนานแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไม่ตอนแรกนะตอนที่อายุเลย40ก็รู้สึกหนึ่งอย่างหนึ่ง40นี่ยังรู้สึกโหแบบโอเคมากพอ50ก็อีกแบบหนึ่งพอมันเลย55เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนกับว่าจุดกระชากใจนะคะแล้วก็ยิ่งแป้งเป็นคนมีเรื่องราวในชีวิตเยอะนะคะก็เห็นข่าวแป้งมีโน่นมีนี่ทำงานตลอดเวลานะคะ
หลายๆ
work life of balance เนี่ยน้อยมากเลยจะต้องจัดการนี่พอปีหน้าก้าวเข้าสู่เลข6แล้วเนี่ยได้ยินคำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจอย่างแท้จริงหมอนะว่าออกกำลังกายไหมอะไรไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ว่าเป็นคนที่แบบ
เออ
active และทำงานหลายอย่าง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งธุรกิจประกันที่ทำทั้ง กีฬาฟุตบอลเนี่ยมันฟุตบอลนี่ก็แพ้ชนะก็เหมือนขึ้นสวรรค์กับลงนรกนะคะก็มันมี3หน้า
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่แป้งอยู่แบบกับพวกนางเอกนักแสดงอะไรแบบเบอร์ต้นๆหรือเปล่าล่ะครับความทรงความสว้ยมันก็เลยต้องแบบ
โอ น้องๆน้องๆพวกนั้นน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่งามอย่างทรงคุณค่าอย่างแท้จริงก็แป้ง ทดลองใช้ Revitalift นะคะโดยเฉพาะตัว Eye Cream แล้วก็ Day Cream เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ นุ่มนวลละเมียดละไมไม่ใช้คำนี้แล้วก็ มันไม่ได้หนาแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะเนื่องจากว่าแป้งเป็นคนที่ต้องออกอยู่กลางแจ้งอยู่ตลอดกับภารกิจแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวกับฟุตบอลนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยๆดีขึ้น แล้วแป้งเองก็ยังหน้าแป้งนี่ยังไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็มาอย่างนี้ก็
ครับ
ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสำหรับ L'Oreal เนี่ยแป้งมองว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยเขาผ่านการทำ R&D ทำการวิจัยซึ่งแป้งมองว่าเป็นแก่นเป็นหลักของในการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของคนกับใบหน้าของคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าทรงคุณค่า You worth it เนี่ยหมายถึงว่า L'Oreal เนี่ยแป้งว่าให้ความสำคัญเนี่ยกับคุณค่านอกจากความงามจากข้างนอกแล้วเนี่ยแป้งมองว่าคุณค่าจากข้างในจากความคิดจากทัศนคติแล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะจะต้องเป็นเพศหญิงแป้งมองว่า ความทรงคุณค่าเนี่ยอยู่ในได้ตัวตั้งแต่เด็กวัยรุ่นสาวผู้ชายหรือแม้กระทั่งSilver Age อย่างแป้งจริงๆแป้งนี่มันเลย Silver Age มานะคะน่าจะเป็นปีหน้าแป้งก็จะเข้าสู่วัยแป้งไม่อยากพูดคำนี้เลยนะวัยชราแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะประเทศไทยวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Super Aging Society อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นก็แป้งมองว่า L'Oreal เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดยเฉพาะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีต่อใจแป้งเพราะแป้งก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุปีหน้าแล้วนะคะก็มองว่าอย่างนี้ได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แป้งมองว่า L'Oreal ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่อง การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมองถึงความยั่งยืนในสังคม